มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
หน่อไม้วัยรุ่นตัดอุ่นๆจากกอข้างสระ ผักกะแยงนากับย่านางทั้งปลาแดกนัวเขาเบื่อลงเติมพร้อมเห็ดขอนแล้วคนในทั่ว แกงจากครัวเถียงนาโคกปลากุ้ง ตำบักหุ่งใส่ปูดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นควงปิ้งปลาดุกกุ้งกบลงพุงแทงใส่ผ้าเขาพี่น้องเฮาพ่อแม่